สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็น Honda JX 110 นะครับ ที่ผมได้ทำเครื่องเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้นะครับที่ทาง FC ส่งมาให้ผมนี้นะครับ ก็ไปได้ต่อมา จากเจ้าของอีกนะครับ ที่ ท่านหนึ่งก็พยายามทำนะครับทำรถให้เป็นแนวคาเฟ่นะครับ คือใส่ล้อโตนะครับ ใส่ล้อหน้าล้อหลังโต แล้วล้อหน้าก็ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากจนทำให้ต้องเปลี่ยนโช้คแต่คราวนี้เปลี่ยนโช้คแล้วช่วงหน้าแล้วก็ ไป เปลี่ยนโช้คที่มัน สภาพใช้งานไม่ได้แล้วมันก็ไม่เหมาะสมนะครับ เพราะว่า โช้คตัวเนี้ยยังเล็กอยู่นะครับ แล้วล้อมันใหญ่มากแล้วก็ยังแปลงชุดล้อไม่เสร็จนะครับนี่นะครับล้อมันสามารถขยับได้เลยนะครับ ดูนี่เห็นไหมครับนี่ขยับได้อย่างนี้เลยนะครับ ก็เลยทำให้ยังไม่สามารถลองเครื่องยนต์ที่ผมทำเสร็จได้นะครับ ก็ต้องมาแปลงช่วงหน้ากันต่อนะครับ ก็มาดูรายละเอียดที่เขาแปลงมานะครับทำให้ผม กลุ้มใจแล้วก็ไม่สามารถเดินต่อได้นะครับ ไม่รู้จะเดินยังไงนะครับ มาดูที่แฮนด์นะครับนี่เห็นไหมครับ ดูแฮนด์ กับแกนโช้คนะครับ เขาใช้ลักษณะเหมือนเป็นท่อ PVC รองมานะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะไม่มีโอกาสที่จะแน่นนะครับ เราต้องพยายามหาโช้ค กับแฮนด์จับโช้คตัวนี้ให้มัน ใกล้เคียงกัน หรือถ้าลองก็ต้องเป็นบูทมิเนียมนะครับ จะเอาพลาสติกมาลองอย่างนี้ความแข็งแรงมันไม่อยู่นะครับ ยังไงก็จะไม่อยู่นะครับ นี่ครับนี่ เจ้าของคนเก่าพยายามแปลงให้เป็นแนวสไตล์คาเฟ่นะครับ แล้วสวิงอาร์มหลังก็ แปลงมาด้วยนะครับ เพราะว่าใส่ยางใหญ่มากนะครับ ยางเบอร์120เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ เบอร์120เลยใหญ่มากเลยนะครับ ไม่รู้ว่ากำลังเครื่องนี่จะรับไหวหรือเปล่านะครับ จะแต่งเป็นแนวคาเฟ่อย่างที่เขาชอบใช้เป็นแฮนด์จับโช้คนะครับ แล้วก็ สรุปนะครับว่าจะต้องเปลี่ยนช่วงหน้านะครับ ผมก็ได้เตรียมช่วงหน้าไว้แล้วนะครับ นี่ช่วงหน้า อันนี้นะครับ เป็นช่วงหน้า VR นะครับ ที่ เคยแปลงมาแล้วนะครับ อันนี้เคยแปลงมาแล้ว แต่ไปใส่แกนโนวามานะครับ เคยเอาไปใส่เทน่าทำเป็นพวกรถวิบากมาแล้วนะครับ แล้วพอดีก็ไปได้ตัวนี้มาก็เลยว่า เอาตัวนี้ดีกว่านะครับเราจะได้ไม่ต้องแปลงแกนให้มันยากเพราะว่า คันนี้แปลงแกนมาแล้วด้วยแล้วแกนเดิมก็ไม่รู้อยู่ไหนอันนี้แกนยังไงก็ไม่รู้นะครับก็เลยได้อันนี้มาก็ดีนะครับเดี๋ยวผมจะต้องรื้ออันนี้ออกนะครับแล้วก็ มาแปลงใส่ ตัวนี้ดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชุดแกนโนวาพวกชุดเนี้ยมันจะสามารถใส่ JX ได้หรือเปล่านะครับแต่พวกลูกปืนคอนะครับมันใส่ได้แต่ความยาวแกนนี่ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองเอานี่นะครับเดี๋ยวผมจะสวมให้ดูนะครับว่าเนี่ยอย่างเราเอาโช้คใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีช่องว่างแล้วก็ฐาน มันก็จะกว้างกว่านะครับมันกว้างกว่าอย่างเงี้ยทำให้เวลาเราใส่ล้อใหญ่ๆเนี่ยมันจะรับน้ำหนักรับแรงกระแทกได้ดีกว่าที่ใช้แกนเล็กๆอย่างนี้นะครับนี่แกนแค่30มิลของ VR นี่แกน33มิลนะครับก็โอเคเดี๋ยวถอดแผงคอถอดโช้คถอดล้อหน้าแล้วก็มาดูกันนะครับว่าจะใส่กันได้หรือเปล่านะครับ โอ้นี่ใส่ ถ้วยลูกปืนคอกลึงมาด้วยนะครับนี่ นะครับนี่ใส่ถ้วยลูกปืนคอกลึงมาด้วยนะครับไม่ได้เป็นลูกปืนเรียงเม็ดเนี่ยเป็นลูกปืนคอกลึงนะครับนี่ โอเค เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับว่าถ้วยลูกปืนคอกลึงตัวเนี้ยมันจะใส่กับแผงคอเราได้หรือเปล่านะครับแผงคอตัวนี้นะครับเดี๋ยว เช็คนิดนึงก่อนนะครับ ก็ถอดแผงคอเดิมออกมาแล้วนะครับนี่นะครับอันนี้นะครับที่ใส่อยู่ในตัวรถนะครับก็ได้แปลงมาแล้วนะครับก็ใส่แกนของ Honda นะครับน่าจะเป็นแกนเดิมเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ แล้ว แผงคอ VR นี่นะครับนี่ก็แปลงมาแล้วเหมือนกันนะครับนี่เชื่อมมาแล้วใส่เป็น แกนของ Nova นะครับ ฉะนั้นนะครับ เวลาเพื่อนๆที่ขี่ JX แล้วอยากใส่ช่วงหน้า VR นะครับก็ต้องแปลงแกนตัวนี้นะครับเอาแกนเดิมนะครับตัดแกนเดิมออกมาแล้วก็มาเจียตรงนี้แล้วก็ เอาไปอัดแล้วก็เชื่อมนะครับหรือจ้างลงกลึงทำนะครับตรงจุดนี้ถ้าเกิดว่าเราหาตำแหน่งไม่ได้มันจะไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตรงที่ เขาใส่ ลูกปืนเป็น paper มานะครับว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวลองเทียบดูนะครับว่าจะเท่ากันไหมนะครับ อันนี้ก็ประมาณน่าจะ24นะครับ24โอเค ก็24เท่ากันนะครับน่าจะใส่ได้นะครับไม่มีปัญหาความยาวแกนนะครับ นี่นะครับของใหม่จะยาวกว่าด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผม ลองเคาะลูกปืนตัวนี้ลงไปดูนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาใส่นี่นะครับ ใส่เข้าไปเลย นะครับแล้วก็ดูนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ แล้วแฮนด์นะครับตรงที่มันมีปัญหานะครับที่ทาง ช่างคนเก่านี่นะครับเนี่ยเขาใส่พลาสติกเหมือนท่อ PVC มานะครับเดี๋ยวเราจะแกะออกแล้วเรามาวัดดูนะครับกับแกนโช้คตัวใหม่33มิลนี่จะใส่ได้ไหมนะครับ ที่ แกนแผงคอนะครับมันต้องมี แหวนรองนะครับผมก็จะใช้ตัวของเก่านี่นะครับเจียให้มันบางนะครับเพื่อที่มาลองนะครับเพราะว่าอะไรเราใส่ถ้วยลูกปืนคอกลึงนะครับเนี่ยแล้ว ลูกปืนมันเข้าหลบไปข้างในถ้าเกิดว่า เราไม่หาอะไรรองตรงนี้ เวลานั่นแผงคอพวกนี้จะ สีกับบริเวณนี้นะครับมันจะทำให้เราต้องเสียเวลานะครับเราต้องอ่านเกมให้ออกแล้วก็แก้ไขจุดนี้นะครับนี่นะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับก็จะ ใช้ ตัวนี้นะครับ ลองเพื่อที่เวลาเราเคาะจะได้ไม่โดนลูกปืนมันเสียหายนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยเวลาเรา เคาะนะครับ บางท่านเคาะไปเลยนะครับ เคาะไปอย่างนี้เลยนะครับไปกระแทกลูกปืนบางทีลูกปืนมันก็จะเสียหายได้นะครับเราต้องเซฟด้วยนะครับละเอียดตรงจุดนี้ด้วยนะครับ เพราะมันมีบางคนประกอบถ้วยลูกปืนแล้วก็เกิดปัญหานะครับเพราะว่าไม่ละเอียดตรงจุดนี้โอเคนี่ เรียบร้อยเดี๋ยวเราไป ลองใส่ดูนะครับจระบียังไม่ได้ใส่นะครับไม่เป็นไรก็ลองประกอบดูก่อนนะครับว่าจะได้ไหมนะครับเห็นนะครับเนี่ย พอใส่แล้วนะครับเรามีแหวนรองมันก็จะไม่ติดนะครับมันก็จะพอดีนะครับตัวกั้นก็จะพอดีด้วยนะครับโอเค นี่นะครับเดี๋ยว ก็ใส่แล้วก็ขยับได้นะครับ แผงคอนะครับนี่ ดูแฮนด์นะครับแฮนด์ว่าจะใส่ ได้หรือเปล่านะครับแต่ผมวัดแล้วนะครับว่า แกนมัน เท่ากันนะครับมันจะใส่ได้นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ใส่แล้วเราขันน็อตบีบก็จะโอเคแล้วนะครับ โอเคแฮนด์นะครับก็ใส่ได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองเอา ถังน้ำมันนะครับมาใส่ดูนะครับว่า เวลาเลี้ยวจะติดแฮนด์หรือเปล่านะครับ นี่ครับใส่ ถังน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับแฮนด์นะครับ ก็ต้องลอง เทสดูนะครับว่าเราจะ ห่างแฮนด์ประมาณไหนนะครับเพื่อให้เวลาเราเลี้ยวแล้วมันไม่ติดนะครับเราต้องคำนึงถึงจุดนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า คิดจะแปลงอะไรก็แปลงนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาภายหลังเหมือนอย่างกับว่าแผงคออันนั้นนะครับที่ตัดเปลี่ยนแล้วนะครับแทนที่จะ หาแผงคอหรือโช้คที่มันใหญ่ที่มันรับน้ำหนักกับยางได้นะครับแล้วก็ใส่ดิสเบรกไปเลยมันจะดูดีกว่านะครับเพราะว่ากระบอกโช้คของเดิมนั้นก็เป็นรูดิสเบรกอันนี้ก็เป็นดิสเบรกเดี๋ยวเราก็จะใส่นะครับดิสหน้านี่ก็จะเป็นของโนวานะครับใส่ปั๊มดิสใส่อะไรนะครับก็จะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตสถานการณ์ต่อนะครับว่า JX Cafe คันนี้จะไปถึงไหนนะครับก็โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ